สวัสดีครับเพื่อนๆเคล็ดลับ การเผาข้าวหลามนะครับในคลิปนี้ ทำได้โดย เตรียม ไม้ข้าวหลามไว้นะครับ จากนั้นนำข้าวสารที่แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับมานึ่งให้สุกแล้วนำมาผสมกะทิ น้ำตาลอีกนิดหน่อยเกลืออีกนิดหน่อยนะครับ นำข้าวมากรอกใส่กระบอกข้าวหลามนะครับ แล้วนำไปผิงไฟให้สุกนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สามารถจะมาแกะทุบกินได้อร่อยนะครับเป็นสูตรที่ง่ายทำได้ผลดีนะครับ ข้อดีของการเผาข้าวหลามนะครับจะได้กินข้าวหลามที่อร่อยถูกปากนะครับ ตามใจเราชอบนะครับเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ
อันนี้เป็นข้าวหลามนะครับข้าวหลามของครูเกษตรพอเพียงเพียงพอนะครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ
เตรียมไม่ใส่ข้าวหลามกะทิหรือว่าข้าวหลามบะดายแล้วแต่ชอบกันนะครับ
ทำตามภูมิปัญญาชาวบ้านที่นิยมทำกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ
สมาชิกในครัวเรือนจะชอบกินข้าวหลามนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ช่วงหน้าหนาวนี่ก็กินข้าวหลาม อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ใครชอบข้าวหลามกะทิก็ใส่กะทิใครชอบข้าวหลามบะดายข้าวหลามเฉยๆก็ใส่ข้าวหลามบะดายก็ได้นะครับอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ อย่าเป็นคนอยู่ยากนะครับอยู่ง่ายกินง่ายมันก็จะสร้างฐานะ สร้างตนเองได้ดีนะครับอันนี้เป็นไม้ข้าวหลามนะครับ ตัดมาจากไม้ไผ่นะครับข้างในจะมีเยื่อเยื่อ เยื่อสีขาวๆนะครับเวลาใส่ข้าวเผาแล้วมันจะติด
ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ
เป็นลำออกมานะครับ ลักษณะเป็นไม้ปีนี้นะครับ
ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับกรุณากดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่ดูจนจบ
ข้าวหลามนะครับ